สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถครอบครัว 7 ที่นั่งมาฝากอีก 1 คันนะครับ สภาพสวยๆ มือเดียวป้ายแดงนะครับ กับ Isuzu Mu-7 นะครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงปี 2006 นะครับ SUV 7 ที่นั่งรถครอบครัวรถอเนกประสงค์เป็นให้ท่านได้หมดเลยครับ 197,000 บาทนะครับ รถอยู่แถวคลอง 7 ลำลูกกาปทุมธานีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถทุกพื้นที่นะครับ ลองชมเช็คดูรถทดลองขับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับใครอยู่ใกล้นะครับ โดยรวมรถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับกำลังหาใช้งานกันหรือไม่นะครับ ลองชมดูได้สีสวยๆ สภาพดีๆนะครับ มือเดียวป้ายแดง คันนี้ 3.0 เกียร์ธรรมดาดีเซลคอมมอนเรลนะครับ รถโดยรวมพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายเอกสารครบพร้อมโอน รับทะเบียนตัวนี้ไปด้วยนะครับ ทะเบียนประมูลนะครับ 4004 นะครับ ใครที่สนใจนะครับ 197,000 บาทนะครับ ขออนุญาตขายสดนะครับ กับรถ SUV รถครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับ เป็นเบาะ 3 แถว 7 ที่นั่ง แอร์ 3 แถวเย็นทั่วถึงสะดวกสบาย ภายในสวยกว้างขวางนั่งสบายดูแลง่ายอึดถึกทน รถโดยรวมพร้อมใช้ครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ Isuzu Mu-7 นะครับ ปี 2006 มือเดียวป้ายแดงครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครกำลังหารถครอบครัวเที่ยวปีใหม่นี้ได้เลยนะครับ 5 คน 6 คน 7 คนเดินทางได้ หลังคามีแร็คใส่ของเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ ของ Mu-7 นะครับ นี่ครับสภาพนี้ถูกใจหรือไม่ใช่หรือเปล่า สมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับ โดยรวมถือว่าสวยครบจบนะครับ ใครกำลังหาใช้งานนี่เลยครับ มาชมรอบคันกันอีกหนึ่งรอบแล้วก็ชมภายในไปด้วยนะครับ โดยรวมรถพร้อมใช้สวยๆ สภาพดีๆนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ 7 ที่นั่งกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนรุ่นนี้นะครับ เป็นตระกูล Isuzu ก็ไว้ใจได้ครับ เรื่องความทนทาน อะไหล่ก็หาง่ายดูแลสบายครับ คันนี้ 197,000 บาทนะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆนะครับ นี่เลยครับ มาชมนะครับ มาเช็คได้ครับ ทะเบียนนี้ก็รับไปเลยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย คันนี้ขับ 2 นะครับ ไม่ใช่ขับ 4 นะครับ เครื่อง 3.0 ดีเซลคอมมอนเรลนะครับ แร็คหลังคาพร้อมนะครับ ถ้าห้องโดยสารเต็มก็ใส่ของด้านบนได้นะครับ วางของได้ ภายในสวยกว้างนั่งสบาย ชมเช็คดูรถทดลองขับ โดนแน่นอนนะครับ 197,000 บาทดูภายในนะครับ เบาะหนังสภาพสวยๆ ตกแต่งลายไม้นะครับ มีเบาะ 3 แถวนะครับ เบาะหลังพับได้ เบาะ2 2ก็พับได้นะครับ สายครอบครัวสายปิกนิก คุ้มค่าแน่นอนนะครับ รถไม่ถึง 200,000 นะครับ เน้นใช้งานก็ยังเดินทางได้สบายด้วยครับ ไปใกล้ไปไกลไปได้ทั่วไทย ไปได้หลายคนไปทั้งครอบครัวนะครับ เบาะโดยรวมก็ใช้งานได้ครับ มีริ้วมีรอยนะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ตั้งแต่ปี 2006 นะครับ สวยสมบูรณ์ระดับนี้จะถูกใจสมาชิกหรือไม่ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมและความเข้าใจนะครับ ขอรูปขอไลน์ ขอคลิปได้ครับคันนี้สภาพโดยรวมพร้อมขับสวยๆเลยครับกับราคานะครับก็ถือว่าน่าสนใจในราคาประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับกับ Isuzu Mu-7 ปี 2006 นะครับมือเดียวป้ายแดงครับสวยๆนะครับเนี่ยยางดอกเต็มๆนะครับขับได้ทั่วไทยไปเที่ยวได้เลยนะครับสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบพร้อมโอนรับประกันการโอนรับประกันการจัดส่งนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกแล้วนะครับใครจะดูรูปต่อก็ดูได้เลยนะครับมีรูปลงไว้เยอะครับหรือไม่เต็มตาก็แอดไลน์มาครับจะส่งรูปให้ดูนะครับ